โอ้วันนี้อาหารชั้นสูงโว้ยน่ากินจังมีผักหวานมีไข่มดแดงมีเห็ด
สวัสดีค่ะแม่เรามาในโหมดเข้าครัวอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเจอเจอกันกับช่อง Tasanee Boonmak อีกแล้วนะคะเนาะวันนี้วันนี้เราจะชวนทำอะไรเราเข้ามาในครัวนะคะ วันนี้เราจะทำอาหารชั้นสูงกันค่ะเพื่อนๆอาหารชั้นสูงนั่นก็คือแกงผักหวาน ใส่เห็ดใส่ไข่มดแดงนะคะ เพราะว่ามดแดงเนี่ยเขาอยู่สูงใช่ไหมคะเราก็เลยเรียกว่าอาหารชั้นสูงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ เราไปดูกันค่ะว่ามีอะไรดูส่วนผสมวัตถุดิบก็จะมีเนี่ยนะคะผักหวานนะคะอันนี้จะเป็นยอดเขานะคะ ยอดผักหวานซึ่งอ่อนๆ แล้วก็มีนี่อะไรค่ะ เห็ดนะคะ เห็ด อันนี้เห็ดขอนขาวแล้วก็เห็ดฟางนะคะ คือเห็ดเนี่ยตามชอบเลยเลยเนาะว่าเราชอบอะไรนะคะ แล้วก็มีนี่มดแดงรวมไข่ด้วยนะคะ อันนี้แม่เป้งมดแดงรวมทั้งไข่ด้วย แล้วก็จะมีนี่เลยค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็หอมแดงแล้วก็พริกสดนะคะสำหรับตำเป็นเครื่องแกงเนาะ แล้วก็มีใบแมงลักค่ะ น้ำย่านางด้วยนะคะ มีน้ำย่านาง มีเกลือป่นนะคะหนึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำปลาร้านะคะสามช้อนโต๊ะ น้ำปลานะคะหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็มีผงปรุงรสนี่ตามชอบเลยนะคะ เดี๋ยวเราไป ทำกันเลยค่ะ ตามมาค่ะ โขลกพริกแกงกันค่ะ พริกสดกับ หอมแดงนะคะ ใส่ โขลก พริกก็ตามชอบนะคะ ถ้าเกิดใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ใส่เกลือลงไปค่ะ นี่โขลกพอละเอียดนะคะพอละเอียดแบบเนาะเพราะว่าเราทานเผ็ดเราทานเผ็ดกันไม่ได้นะคะ แค่ประมาณนี้นะคะ แหลกพอประมาณ ถ้าแรงมากมันก็จะเผ็ดมาก เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ น้ำย่านางนะคะ ใส่หม้อแล้วก็มาตั้งน้ำนะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวนะคะ เราก็จะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปนะคะ เราก็จะใส่ ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ น้ำปลาร้า ชิม ชิมน้ำนิดนึง อืม ให้เรา เติมน้ำปลาลงไปนะคะ เพราะว่าเขาก็ยังไม่เค็มเท่าไหร่ ทีนี้เราก็จะ ใส่ ใส่เห็ดขอนลงไปก่อนนะคะ ใส่เห็ดขอน ว่าเห็ดขอน เห็ดฟางเขาจะ สุกช้านิด ใส่เห็ดลงไปเลย เห็ดขอน เห็ดฟาง อันนี้เรายังไม่ใส่พริกนะคะ เพราะว่า มันจะเผ็ดนะคะ ก็เลยเดี๋ยวค่อยใส่พริก นะคะ ผงนัวนิดนึงนะคะ ก็ นี่เราก็จะใส่ผักหวานลงไปนะคะ ช่วงนี้เพราะว่า หม้อเดือดแล้ว ใส่ผักหวาน หอมมากๆเลย ค่ะ เราก็จะใส่พริกตำลงไป ชิมรสอีกนะคะ ถ้าขาดอะไรก็เติมได้นะคะ เค็มนัวพอดีแล้วนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวเราให้ผักหวานเขาสุกนิดนึงเนาะ เราจะใส่มดแดง ใส่มดแดงลงไป มดแดงนะคะจะทำให้ แกงจะมีรสชาตินะคะ จะเปรี้ยวขึ้นมาตัวมดนะคะ ตัวแม่เป้งค่ะ พอสุกแล้วเราก็จะ ใส่ใบแมงลักลงไปตบท้ายนะคะ เสร็จแล้ว อาหารชั้นสูงของเราวันนี้ แกงผักหวานใส่เห็ดใส่มดแดงใส่ไข่มดแดงนะคะ ใส่ไข่มดแดง จบแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเนาะ แล้วค่ะ แกงผักหวานใส่เห็ดใส่ ไข่มดแดงแล้วก็มดแดงด้วยนะคะ อาหารชั้นสูง มาเสิร์ฟเพื่อนๆแล้วนะคะ ลงไปแล้วนะคะสำหรับ แกงผักหวานใส่เห็ดนะคะ ใส่ มดแดงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเนาะว่า รสชาติเป็นยังไงนะคะ หอมมากเลยค่ะตอนนี้ อืม อร่อยมาก กลมกล่อมค่ะ แล้วก็เปรี้ยวจากมดแดงเนาะ ก็อร่อยผักหวานด้วยนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปเนาะ บ๊ายบาย เลิฟๆทุกท่านค่ะ